เข้ารอบรางวัลสูงสุดนะครับได้แก่ โรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงวิทยาคมปทุมธานีเขต1ครับ ขยับขึ้นมาข้างหน้าเลยครับนะครับโรงเรียนที่1นะครับ โรงเรียนที่2ที่ได้รับ เข้ารอบนะครับสูงสุดนะครับโรงเรียนวังจันทร์วิทยาระยองเขต2ครับ และโรงเรียนลำดับที่3ที่เข้ารอบสูงสุดนะครับได้แก่ โรงเรียนยุพราชวิทยาลัยเชียงใหม่เขต1ครับ สำหรับผู้ที่จะมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2นะครับ คือ ท่านอาจารย์ไพโรจน์นะครับอิทธิอาวัชกุลนะครับผู้ก่อตั้งโรงละครมายากลแห่งแรกในประเทศไทยนะครับโรงมายากลทักซิโดนะครับและยังเป็นแชมป์
ก็ ถึงเวลานะครับที่ผู้ปกครองและก็คณะอาจารย์ครับอยากจะรู้ว่า รองชนะเลิศอันดับ2นะครับจะเป็นใครนะฮะ ซึ่งอย่างนั้นนะครับความจริงนะฮะ แต่ผมก็ได้รายชื่อมาแล้วนะครับ ผู้ที่ได้รางวัลรองชนะเลิศ อันดับ2ได้แก่ โรงเรียน ยุพราชวิทยาลัยครับ
ครับก็ขอเสียงปรบมือนะครับให้กับ
ในความยินดีด้วยนะครับนะฮะ ขอเชิญอาจารย์ไพโรจน์นะครับ มอบรางวัลนะครับ
สุดยอดเด็กไทยนะครับถือว่าได้ที่3กันแล้วนะครับ
ก้มลงหน่อยครับก้มลงหน่อยครับ ครับนะฮะ
สำหรับรางวัลชนะเลิศนะครับ ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการจำรูญพงษ์สุวรรณนะครับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต2นะครับขึ้นมอบรางวัลชนะเลิศนะครับให้กับ
สุดยอดของเด็กไทยนะครับ ในปี 2554 นี้นะครับ ทุกคนก็เก่งหมดทุกคนนะครับนะฮะปีหน้าเรายังมีการประกวดอีกนะครับ ส่วนน้องแนนซี่ปีที่แล้วก็ได้อันดับ3มานะครับปีนี้ก็มีความพยายามขึ้นมา